โอ้โห
โอ้แม่งถอดไม่ได้เอาจริงแทนนะ ถอดจริงดิ
เดี๋ยว เอาไปทำไม
ไปนอนไปถอดจริง
เดี๋ยวพี่
ถอดจริง มึงจะเอาเมียมึงไว้อยู่นี่หรือจะให้กูเอาไปถ้ามึงจะเอาอยู่เนี่ยมึงจะให้กูเอา มึงเลือกมาเร็ว
โอ้
มึงเลือกมาเร็วๆไม่มีเวลาแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยกูเจ็บ โอ๊ย ไอ้ซาดมึง โอ๊ยเจ็บนูกูเจ็บ โอ๊ยอย่า
เราโดนข่มขืนนะ
โอ๊ย
เออให้เลือกโดนข่มขืน ไอ้มึงร้องไม่ร้องเพลงกูลุกขึ้นลุกขึ้น
โอ๊ย กูเจ็บแขน โอ๊ยกูช่วยมาได้
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
โอ๊ยลูกมาได้
เฮ้ย ใครนะ
เฮ้ย มึงเป็นใครอ่ะ
เฮ้ยลุก
เฮ้ยนิ้ง นิ้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ๊ยโอ๊ย เฮ้ย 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 โอ๊ย โอ๊ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
เอาละเอาละละ
เฮ้ย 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 โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย ไปไปไปเลย
สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต้องช่วยกันกดไลค์กดกระทืบไลค์นะคะเพื่อวันนี้นิ้งมาทำคลิปแกล้งนุกแบบโหดมากนะคะทุกคนจะมีโจรเข้ามาด้วยนะคะนี่ขอเชิญโจรของนิ้งเข้ามาเลยค่ะนี่น้องกายนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่น้องกายจะมาช่วยนิ้งนะคะแกล้งนุกด้วยการเป็นโจรนะคะโจรมาปล้นนุกนะคะยังไงก็ฝากทุกคนเข้าไปดูคลิปกันได้นะคะไปดูเลยไป
บ้านะทำไมฉันจะต้องทำกับเธอด้วยเนี่ย
เฮ้ยเงียบ เงียบเงียบไว้เงียบลุกขึ้นลุกขึ้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรเนี่ย
ไป นั่งกูจะมาปล้นมึงเงียบกูจะเอาแค่ของไม่ต้องพูดมาก
โอ้
เงียบไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ต้องมัดก็ได้พี่
ไม่เงียบกูจะมา
โอ้พี่พี่
กูจะมาแค่ของมึงอย่าขัดขืนแล้วมึงอยู่เงียบ
ใจเย็นพี่ เดี๋ยวพี่ไม่ต้องมัดไม่ต้องมัดก็ได้
อยู่เงียบเงียบ
ไม่ไม่พี่เอาของเอาของไปไม่ต้องมัดไม่ต้องมัดพี่
เงียบไว้เงียบไว้
พี่
กูมาแค่ของกูไม่ทำมึงหรอก มึงอย่าเสียงดังเงียบไว้
พี่เจ็บพี่
มึงอย่าเสียงดังเงียบไว้
โอ้ยพี่
มึงอย่าเสียงมึงขึ้นไปนั่งขึ้นไปนั่ง ขึ้นไปขึ้นไปนอนนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ เจนเจนเจน
ขึ้นไป
เจนพี่เอาอะไรพี่เอาอะไร
ขึ้นไปกูจะเอาของ
ไม่พี่เอาไปดิพี่ไม่ต้องทำอะไรผม
ของมึงเก็บไว้ไหนน่ะของสำคัญมึงเอาไว้ไหน
พี่
ของสำคัญมึงไว้ไหนโทรศัพท์
ไม่ไม่พี่พี่ไม่ต้องมัดผมผมหายใจไม่ออก
นุ๊กเป็นอะไรอะ
เอ้ยนิ้งนิ้งไม่ต้องมา
เฮ้ยเงียบเงียบเงียบมึงเงียบเงียบ
นิ้ง
นุ๊ก
นิ้ง
นุ๊กเป็นอะไรอะ
เฮ้ยเงียบ
นุ๊ก
นิ้งนิ้ง
เฮ้ย
โอ๊ยโอ๊ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
โอ๊ยนุ๊กนิ้งโดนตี
เฮ้ย เฮ้ย
เมียมึงสลบไปละมึงเงียบไว้
พี่ พี่ทำอะไรอ่ะ
มึงเงียบเลยเลย
พี่พี่ทำอะไรอ่ะ
มึงเงียบไว้กูจะเอาของ
เฮ้ยพี่ทำอะไรมัน
กูจะเอาของ
เฮ้ยพี่ทำอะไรมันอ่ะ
มันเงียบมันสลบไปแล้ว
โอ้พี่
มึงห้ามเสียงดัง
โอ้โห
จะเอาของของเก็บไว้ไหน กระเป๋าตังค์อยู่ไหน
โอ้
กระเป๋าตังค์อยู่ไหน เราของไว้ไหนหมด
ไม่พี่ไม่ต้องพี่ไม่ต้องโอ้พี่ไม่ต้องมัดผมก็ได้อะ
มึงเอากระเป๋าตังค์ไว้ไหนเนี่ย
พี่
มีของอะไรมีมูลค่าบ้าง
โอ้พี่เอาไปหมดเลยพี่ทำอะไรว่าผมก็พออ่ะ พี่เอาไปหมดเลยพี่เอาไปหมดเลย
กูได้ของละเฮ้ยเสื้อสวยว่ะอยากได้เสื้อถอดดิ ถอดเสื้อ
เอาเลย
ถอดเสื้อดิ
พี่โอ้โห
โอ้แม่งถอดไม่ได้เอากางเกงแทนนะ ถอดกางเกงดิ
เดี๋ยว เอาไปทำไม
ไปนอนไปถอดกางเกง
เดี๋ยวพี่
ถอดกางเกง เอากางเกงมา
เดี๋ยว
เร็วกางเกงมา
เออ พี่
เอากางเกงมา โอ้โหแม่งไม่ใส่กางเกงบ็อกเซอร์เลยใช่อนาถตาว่ะปิดดิ กูปิดให้ มากูได้กูได้ของครบละ
ไม่
กูจะเอาเมียไปด้วย
ไม่ เฮ้ยเฮ้ยพี่เอาไปทำไม
กูจะเอาเมียไปด้วยไง
ไม่ พี่โอ้
งั้นกูมีทางเลือกมึงสองทางเลือก
พี่ พี่เอาของไปก็พอแล้วพี่เอาไปเถอะของอ่ะ
ไม่กูจะเอาเมียไปด้วย มึงจะเอาเมียมึงไว้อยู่นี่หรือจะให้กูเอาไปถ้ามึงจะเอาอยู่เนี่ยมึงจะให้กูเอา มึงเลือกมาเร็ว
โอ้
มึงเลือกมาเร็วๆไม่มีเวลาแล้ว
พี่ได้ของไปตั้งเยอะแล้วพี่
ถ้ามึงไม่ตอบกูจะไปนะ
โอ้
กูจะเอาเมียไปด้วยนะ
โอ้พี่
เร็ว
พี่สงสารผมเถอะสงสาร
งั้นกูเอาไปแล้วปะ
เอ้ยพี่สงสารมันเถอะ
ไปแล้ว
โอ้พี่ก็ได้พี่ก็ได้
อืมกู กูไม่เอาดีกว่ากูเอาเมียไปดีกว่า
เฮ้ยพี่ผมขอแล้วพี่
แต่กูใจดีจะให้มึงเห็นหน้าเมียครั้งสุดท้าย
พี่พี่อย่าทำเลยพี่ผมขอเถอะผมขอเถอะพี่
มึงลุกมานั่งนี่ มานั่ง
ผมขอเถอะ
มึงหันมา
ผมขอเถอะพี่ผมขอเถอะ
มึงหันมามึงเงยหน้าขึ้นเงยหน้า
พี่ โอ้พี่โอ้ผมขอเถอะ
มึงเอา
แต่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  ปิดหน่อยปิดหน่อยทุเรศมากทำไมไม่ใส่กางเกงซ้อนเนี่ยฮะโอ้เกิดถ้ามีโจรมาปล้นจริงทำไงเนี่ย
กูจะรู้ไหมล่ะไอ้สัตว์
เป็นไงเจ็บแกล้งแต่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 
มากันหมด มึงแกล้งมากู
หลุดขาวอ่ะ
มึงแกล้งมากู
ไหนบอกในคลิปหน่อยรู้สึกความรู้สึก
รู้สึกงงแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกันนะเจอกับตัวจริงๆนะ
มันมันรวดเร็วมากใช่ไหม
มันรวดเร็วแล้วก็มันแบบตื้อไปหมดมันตื้อแบบมันแบบ
มันตื้อมันตื้อมันตื้ออะไรอ่ะ
เออกูยังตื้อไงตอนเนี้ย งงไปหมดเลยนะก็เดี๋ยวมันโดนโดนแน่โดนแน่มึงแกะมัดกู
เออได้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 
โอเคทุกคนก็ ไม่ต้องกลัวว่า
ก็ก็
อีกไม่นาน
เอาแกะไม่ได้
มันต้องโดนเอาคืนแน่นอนแน่ทุกคนอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งรอไว้เลย เอ้ยเอาสกู
สัตว์เอ้ย
เอาสกูโปเลย
เออที่กูอายเลยอีกนิดนึงร้อนเลยเนี่ยทำไมเหงื่อแตกแบบนี้เนี่ยฮะกลัวเหรอ
แกะ ร้อน ทำกันได้
ตื่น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 เมื่อกี้กูโดนซับเออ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 
โอเค ออกไปได้แล้วกูใส่กางเกงเอาเกงกูคืนมาด้วย
เกงอยู่ไหนวะเกงเอาทิ้งไปแล้ว
ไป ปิดได้แล้วกล้องอ่ะ
เก็บทรงไม่อยู่ ทำไมมันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลย ทำไมมันเมาอย่างนั้น มันเป็นเพราะควันใช่ไหม จังหวะมันช่างถูกใจ ทำไมถึงเป็นอย่างนี้